รวม ห้า อันดับมือถือลดราคาสำหรับสายกล้องที่คุ้มค่าและน่าใช้งานมากๆในงบไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับเร่งรัดรวดเร็วเข้าใจง่ายและใช้เวลาน้อยมากๆ มือถือรุ่นแรกหรือว่าอันดับที่ ห้า ของวันนี้ก็จะเป็น Samsung Galaxy เอ สามสาม ห้า จี จุดเด่นของรุ่นนี้ก็จะเป็นในเรื่องของหน้าจอ AMOLED หกจุดสี่ นิ้ว Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง เวอร์ชันใหม่ ให้กล้องหลังมาถึง สี่ ตัว กล้องตัวหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มี โอ ไอ เอส กันสั่นในตัวและถ่ายวิดีโอ สี่ เค ได้ มีระบบสแกนนิ้วใต้จอ มีลำโพงคู่แบบสเตอริโอ และที่โดดเด่นกว่ารุ่นอื่นมากๆก็คือกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกเจ็ด นอกจากนี้ก็ยังรองรับ ห้าจี แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ และมีราคา เก้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท ใครที่งบไม่เยอะมากแต่อยากได้มือถือไปถ่ายวิดีโอ เป็นคนที่ชอบถ่ายรูป ชอบดูหนัง อยากได้มือถือรุ่นใหม่ ที่ให้สเปคภายในมาค่อนข้างดี ทนน้ำทนฝุ่น แบตเยอะ หน้าจอดีลำโพงดัง รองรับ ห้าจี และมีจุดเด่นในเรื่องของกล้องก็ไปจับตัวนี้มาใช้งานได้เลย อันดับที่ สี่ ของวันนี้ก็จะเป็น vivo วี สองหนึ่ง ห้า จี จุดเด่นก็คือหน้าจอ AMOLED หกจุดสี่สี่ นิ้ว Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ให้กล้องหลังมาถึง สาม ตัว กล้องตัวหลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มี โอ ไอ เอส กันสั่นในตัวและถ่ายวิดีโอ สี่ เค ได้ อีกหนึ่งจุดที่โดดเด่นกว่ารุ่นอื่นก็คือกล้องหน้า สี่สิบสี่ ล้านพิกเซล มี โอ ไอ เอส กันสั่นในตัวและถ่ายวิดีโอ สี่ เค ได้เหมือนกับกล้องหลังเลย นอกจากนี้ก็ยังมีสแกนนิ้วใต้จอ รองรับ ห้าจี รองรับชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ และมีราคา เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท บางร้านก็จะขายถูกมากๆ แค่ แปดพัน กว่าบาท ใครที่เป็นสายเซลฟี่ ชอบถ่ายรูป ชอบถ่ายเซลฟี่ แต่ก็ชอบถ่ายวิดีโอ อยากได้มือถือที่กันสั่นค่อนข้างนิ่ง ถ่ายวิดีโอได้ค่อนข้างดี อาจจะยังสู้ซัมซุงไม่ได้ แต่ก็ถ่ายวิดีโอได้ดีมากๆ ในงบไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ จุดที่ได้เปรียบซัมซุงก็คือการถ่ายเซลฟี่นั่นเอง อาจจะไม่มีลำโพงคู่แบตเตอรี่ให้มาแค่ สี่พัน มิลลิแอมป์แต่ก็รองรับชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ และมีราคาค่อนข้างถูก อันดับที่ สาม OPPO Reno หก ห้า จี จุดเด่นของรุ่นนี้ก็จะเป็นในเรื่องของหน้าจอ AMOLED หกจุดสี่ นิ้ว Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ มี ซี พี ยู ที่ค่อนข้างแรงอย่าง MediaTek Dimensity เก้าร้อย ห้า จี กล้องหลัง สาม ตัว กล้องตัวหลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียดค่อนข้างสูงถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซล มีระบบสแกนนิ้วใต้จอ รองรับ ห้าจี ที่โดดเด่นกว่ารุ่นอื่นก็คือรองรับ Wi-Fi หก และรองรับชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ โดยจะมีราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท สำหรับใครที่ชอบดูหนัง ชอบถ่ายรูป ชอบถ่ายเซลฟี่ ไม่ได้เน้นการถ่ายวิดีโอ ต้องการหน้าจอที่คุณภาพดี การออกแบบดีไซน์ค่อนข้างสวย รองรับ ห้าจี รองรับ Wi-Fi หก ซี พี ยู แรงใช้งานดี มีความลื่นไหลในการใช้งาน และเล่นเกมได้ค่อนข้างดี รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ อาจจะไม่มีลำโพงคู่ และแบตเตอรี่ความจุแค่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์แต่ก็ทดแทนมาด้วยระบบชาร์จเร็ว และสเปคในส่วนอื่น อันดับที่ สอง ของวันนี้ก็จะเป็น Samsung Galaxy เอ สองสาม ห้า จี จุดเด่นก็คือ refresh rate หน้าจอสูงมากๆ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Android สิบสอง เวอร์ชันใหม่ ซี พี ยู Snapdragon หกเก้าห้า ห้า จี ให้กล้องหลังมาถึง สี่ ตัว กล้องตัวหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล มี โอ เอส กันสั่นในตัว แต่ที่น่าเสียดายก็คือถ่ายวิดีโอ สี่ เค ไม่ได้ รองรับการใช้งาน ห้า จี แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ โดยจะมีราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครที่ชอบถ่ายรูปอยากได้มือถือ Samsung รุ่นใหม่ที่ให้กล้องหลังมาครบทุกระยะ รองรับ ห้า จี refresh rate หน้าจอสูง และมี ซี พี ยู ที่ค่อนข้างแรงใช้งานดีเล่นเกมลื่น รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ถ้าเทียบกับอันดับที่ ห้า อย่าง Samsung Galaxy เอ สามสาม ห้า จี สเปคภายในโดยรวม เอ สามสาม ห้า จี ดีกว่าแน่นอน แต่รุ่นนี้จะมี refresh rate หน้าจอสูงกว่า และเล่นเกมได้ลื่นกว่า อันดับที่ หนึ่ง หรือว่ารุ่นสุดท้ายของวันนี้ก็จะเป็น Tecno Camon สิบเก้า Pro สี่ จี จุดเด่นก็คือขนาดหน้าจอใหญ่มากๆถึง หกจุดแปด นิ้ว refresh rate ค่อนข้างสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Android สิบสอง กล้องหลัง สาม ตัว กล้องตัวหลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มี โอ เอส กันสั่นในตัว แต่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถ่ายวิดีโอ สี่ เค ไม่ได้ นอกจากนี้ก็ยังมีกล้องหน้าความละเอียดสูงมากๆถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซล แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ และมีราคาค่อนข้างถูกกว่ารุ่นอื่นอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะเหมาะกับคนที่อยากได้มือถือหน้าจอใหญ่ เป็นมือถือรุ่นใหม่ refresh rate หน้าจอสูงมากๆ เน้นการถ่ายเซลฟี่ เน้นการถ่ายรูปใช้งานดีเล่นเกมได้ และมีจุดเด่นในเรื่องของการดีไซน์ รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ จุดที่รุ่นนี้โปรโมทค่อนข้างหนักก็คือสามารถเปลี่ยนสีเองได้ถ้าโดนแสงแดด อาจจะไม่รองรับ ห้า จี ให้ลำโพงมาแค่ตัวเดียว แต่ก็มีราคาถูกกว่ารุ่นอื่นค่อนข้างเยอะเลย ใครที่สนใจมือถือรุ่นไหนที่เอามาแนะนำก็ไปหาดูกันได้ตามห้างตามร้านตามศูนย์บริการที่ขายมือถือทั่วไป ถ้าห้างหรือว่าร้านใกล้บ้านไม่มีขายก็สามารถสั่งซื้อผ่านช้อปปิ้งออนไลน์ได้ ใครที่ไม่กล้าสั่งซื้อของออนไลน์ กลัวจะโดนโกงหรือกลัวจะไม่ได้ของแท้ เพื่อความสะดวกสบายและความปลอดภัยก็สามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลย ทุกร้านที่เอามาแปะไว้ใต้คลิปก็เป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงของแต่ละแบรนด์ เชื่อถือได้และขายของแท้ทุกร้านแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าก็แล้วกัน สวัสดีครับ